ผมฝากหน่อยครับ
หายไม่ได้เลยนะคู่นี้
ฮัลโหล จะติดต่องานเหรอครับ
โทรศัพท์ที่ไหน
ใครโทรมานะอ๋อไอ้เหม็นเหรอ ชายาตีนโคตรเหม็นเลย เชิญเชิญเชิญ
ผมรับบท เป็นกุมภา ที่เก่งกล้า กากัน วันนี้พี่จะจากคำไปหน้า น้ำยมนา วิมารังน้องหญิง ต้องการสิ่งใดนั้น
ชื่นใจไหม
น้องต้องการสิ่งใด จะตามใจ
ของเคยกัน
ให้เจ้า เว้นไว้แต่เดือนกับดาว
จะรับถุงยางเพิ่มไหมครับ เป็นคนบริการ
เดี๋ยว สงสัยว่าหม่อมพี่จะชอบของแปลก
กับดาว เรื่องโที่อยู่บนสวงสวรรค์
น้องขอขอบคุณ หม่อมพี่ ที่ปราณี เมตตา
เมียชาวันรับบทโดย วัลภา
ที่รักน้อง วิมาน
เขาเล่นเป็นวิมาลา
ขอบคุณพี่ชาย ลวัน น้องอยากจะได้ แหวนเพชร
มันพานมันสูงสูงสิแหวนเพชร
พี่ นะ น้องอยากจะได้ แหวนเพชร พี่เอ๋ยสัก7 กะรัต
น้องอยากจะได้ เข็มขัด น้องอยากจะได้ เข็มขัด
เข็มขัดอันนี้หัวเล็ก
ที่พาหุรัก สะพานหัน
หัวเล็ก
เล็กเหรอเจ้าคะ
หัวเข็มขัดเล็ก
เล็กจริงเหรอ
พี่การันตีได้
อีสองคนนี่ยังไง
แสดงว่าเคยลองแล้ว
อยู่กันมาตั้งนานไม่รู้เลยว่าหัวเล็กหัวใหญ่ นี่ไงก็เห็นอยู่นี่
หัวอะไรหัวเข็มขัด
อ๋อชุดนี้เนี่ย ทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะงานแรก
อยู่นานไม่ค่อยได้คลำ
ที่รักทั้งสองเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
จริงนะคะ
จริงเหรอเจ้าคะ
อยากได้เข็มขัด สะพานหันแต่ พี่รักเมียเก่าเกี่ยวก้อย พี่รักไม่น้อย กว่ากัน
จริงนะไหมคะเสด็จพี่
แบ่งปันกันไป
วิจ้า
ตอนนี้ลิเกเรากำลังรับสมัครเจ้าภาพอยู่นะครับ
ผมเรื่องจ้าวันนี้พี่ชาละวันเนี่ยรู้สึกว่าเปรี้ยวปากเหลือเกินพี่อยากจะขึ้นไปบนเมืองมนุษย์เพื่อที่จะไปจับมนุษย์เนี่ยมากินเป็นอาหารยังไงซะขอให้พี่เนี่ยไปที่เมืองบนสัก7 เดือนนะจ๊ะ
หม่อมพี่ไหมคะหม่อมฉันว่า7
7 เดือน
เดือนมันนานเกินไปจะไปอะไรกันมากมายหม่อมฉันก็คิดถึงตายสิไหมคะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ก็นั่นนะสิเจ้าคะหม่อมพี่ไปตั้ง7 เดือนขนาดหม่อมพี่อยู่กับเลื่อมทุกวันเลื่อมยังไม่ค่อยจะได้กับเขาเลย อย่างนี้เลื่อมไม่ต้องคอยเอาน้ำหยอดทุกวันเลยเจ้าคะ
นี่คนนะไม่ใช่ขุยปูอีบ้า ผู้หญิงบ้านพ่อนั่งเอาน้ำหยอด
ก็มัวแต่ช้าเรื่องช้ากว่าจะพูดได้อะไรได้แต่ละคำจะมองมัวช้าจะไปได้อะไรล่ะ
เซ็งเลยอ่ะเลื่อมอดถาวรเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวสิจ้าใจเย็นๆให้พี่ไปนะจ๊ะ
หม่อมพี่ไหมคะหม่อมฉันว่าไปสัก7 วันดีกว่าไหมคะ7 เดือนมันนานกันหม่อมฉันคิดถึงไหมคะ
โอ้พี่ชาละวันน่ะตัวใหญ่อย่างเงี้ยกว่าจะขึ้นไปกลับหัวกลับหางอยู่บนน้ำเนี่ย7 วันมันก็เกือบจะหมดเวลาแล้วพี่กำลังจะลงไปสืบด้วยว่าไอ้จระเข้ใต้เนี่ยมันมากล้ำเกินบ้านเมืองของเราหรือเปล่านะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าหม่อมฉันตัดสินใจให้เลย ไปสักตอนนี้เลยดีไหมคะจะได้รีบกลับมา
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
ไหมคะ
อยู่ทางนี้อย่าไปทำตาเล็กตาน้อยให้กับไอ้พวกจระเข้เล็กจระเข้น้อยนะ
หม่อมพี่ก็เหมือนกันอย่าไปมองมนุษย์เมืองบนนะเจ้าคะ
อย่าให้ได้ข่าวแล้วกันนะเพคะหม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ
จ้าถ้างั้นพี่
ถ้าได้มาอีกคน เหี่ยวแห้งแน่ๆ
อีตัวนั้นมันเป็นฮิสทีเรียหรือเปล่า มันไม่คุยเรื่องอื่นมันคุยเรื่องเหี่ยวกระแห้งน้ำหยอดเป็นอย่างนั้นซะด้วย
มันไม่ค่อยได้
ตัดสินใจ ลาเมียรัก เมียรัก พี่ทั้งสอง
รีบกลับนะเพคะ
จงอยู่ดูแล นะนวลน้องซึ่งกันและกัน
ตะเภาทอง มาจากเมืองมนุษย์ ตะเภาทองนำแสดงโดย Ann Mitchai ซึ่ง พระเอกเนี่ยก็ลำบากทุกเตียงเนี่ย สงสารพระเอกจริงๆ
เมียใหม่
เตียงสูงจ้ะ นั่งไม่ได้ หม่อมพี่จ้า ชาละวัน แม่ ปากหวาน ลดเลี้ยว
อยู่กับพี่นะจ๊ะ
ขึ้นก่อนก็เถอะไป
ไอ้พระเอกคนนี้
ชุดก็ประคองเยอะ
มันจูบตลอด
อีกไม่นาน หวานก็เปรี้ยวเป็นเศษเสี้ยวรักซ้ำน้องเป็นมนุษย์ สุดคะเน ไม่เหมือนตะเข้ เมียเดิม
ไปพูดถึงทำไม
น้องเป็นของหวาน อาหารเสริม ไม่สู้ รสเดิม กลมกล่อม
พูดถึงตะแค่ เมียเก่า แล้วน้องเจ้าไม่ต้องแค้น
หายไปตั้งหลายวัน
จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
พูดจริงนะ
มาแล้ว
หม่อมพี่วี
พูดถึงตะแค
เสียงคุ้นๆนะเจ้า
่
ใช่หรือเปล่า
เมียเก่า
ใช่เลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวคอยฟังสิ
แล้วน้องเจ้า ไม่แค่
ทำไมจ๊ะ
นางเมีย เก่าๆแก่ๆ
เฮ้ยแก
ตายแล้ว
ชี้ไปข้างหน้ามันก็ได้แก
เดี๋ยวก็เล่นกันไม่จบหรอก นางเมียเก่าๆ แก่ๆ
แก่ด้วยเหรอ
วันนี้สงสัยมีเรื่องแน่
เดินแดดแด แกงอม
เขาว่า
พูดถึงน้อง มา
ยองไม่ได้แล้ว
ก็เปรียบว่า ใครนะอย่าไปพูดถึงสิ
ช่วย มีเมียสองคนลืมหลายวัน
โอ้โหอีกคนนี้ มันเปรียบปาน เหมือนปลาร้า
อีกคนนึงล่ะแล้วส่วนคนชื่อวิมาลา
รายวัน
โอ้ยนางวิมาลา
มีชื่อมันด้วยเหรอเนี่ย
มันเปรียบเหมือนว่า ปลาจอม
ดูสิมันได้หน้าแล้วลืมหลัง ต้องเข้า ตะเภาทอง
จ้า
แล้วนั่งประคองเคียงคู่
อย่ายอมนะ ให้นาง
ขยันขึ้นจริงๆ
นอน บนอีภู
เมืองเพชรไปซื้อเอาเบ็ดมาสักสองปุ้งกีเกี่ยวทั้งปาก ชาติตรงนี้ งานตัวดีมันหายใคร ไอ้ ใครไหมคะบอกมาเดี๋ยวนี้ มาลาบลาเล่าเธอนี่ลืมเมียเก่าของชาละวัน ตะเภาทองเหมือนของสดชาละวันชอบสดทุกคืนวัน
แย่งกันไป
เขาอยู่ในถ้ำเขาทำบ่อยเขาบอกอร่อยมันไอ้เออ เคลียร์ต้องเคลียร์ เคลียร์ด้วย
ตะเภาทอง
เล่นเข้ากันผัวเมียเล่น
ตะเภาทองน้องอย่าด่า ตะเภาทองน้องอย่าด่า
ต้องด่าต้องด่ามันว่าน้อง
เขามาเป็นทีม
วิมาลาก็เหมือนกัน
ใช่ กูยืนนี่น้อง
ฉันไม่ยอมไหมคะ
ตะเภาทองน้องก็อย่าด่าส่วนแม่วิมาลาก็เหมือนกัน ชาละวันมีวิตามินเดี๋ยวจะแบ่งให้กินพร้อมกัน
ไม่แบ่งไหมคะวันนี้มันฉันไม่ยอม
แบ่งเหรอเจ้าคะ
มานี่ อย่า มาพี่
ยา
และแล้วก็เข้าไปโดนตบ
เจ้าพี่ มานี่
เดี๋ยว พอมาถึงยังตั้มพี่น้อง กลัวมั่วมากเลยว่ะเฮ้ย มาถึงมองตะเม็นนา อ่อนแอแล้วไอ้ชาละวัน
เฮ้ย
เจ้าไอ้ชาละวัน